สวัสดีครับ มาเจอกับผมแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำอีกคือเก่านะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC และทุกกำลังใจนะครับให้คอมเมนต์มา ฝากคอมเมนต์มาสอบถาม ตรงจุดนั้นจุดนี้มีปัญหาแก้ไขแบบไหนนะครับบางท่านผมก็ตอบไปแบบเข้าใจแต่บางท่านเอาคำถามมาบางท่านผมก็งงเหมือนกันไม่รู้ว่าท่านถามอันใดอันใดอย่างนี้นะถ้าหาก ตอบกันไม่รู้เรื่องหรือคุยกันไม่รู้เรื่องในคอมเมนต์เขาก็พยายามโทรนะครับผมก็พยายามรับสายได้ แต่ถามว่าช่วงนี้การรับสายของผมจะไม่ค่อยนั้นเท่าใดเด้อเพราะว่า อาจจะมีงานออกข้างนอกนะเพราะว่าตอนนี้เฮ็ดงานกันบ่แค่บ่กี่คนนะครับก่อนอื่นผมขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจและทุก FC ครับผม แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็ตอนนี้อากาศร้อนๆนะครับเป็นห่วงนะครับผมอาจารย์ปรีชาก็เป็นห่วงกับทุกคนนั่นแหละ เพราะว่าอากาศมันร้อนอบเอาร้อนอีหลีนะครับผมก็ให้ระวังเวลาออกแดดร้อนๆมันจะหน้ามืดนะครับผมก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีๆ ร้อนคักๆเข้าห่มก่อนกินน้ำเย็นๆเนาะครับแต่กินน้ำเย็นจะไปเย็นจัดไรล่ะเดี๋ยวมันจะปวดหัวผมนี่บ่ค่อยได้เด้อผมอ่ะกินน้ำเย็นแล้วปวดหัว <laughs> นะครับผมส่วนมากจะกินน้ำอุ่นๆนะครับ วันนี้เรามาเบิ่งกันในเรื่องที่ว่าเอาซิงรั่วเอาซิงรั่วของปั๊มมิตซูตัวเล็กหรือ155หรือ105วัตต์นั่นนะครับผมจะรั่วตรงขอบทองเหลืองอยู่ด้านหลังของใบพัดเขาเรียกว่าตัวเอาซิงนะครับรั่วแล้วตรงจุดนี้แล้วก็คุณลูกค้าท่านก็เฮ็ดน็อตขาดมานะครับบอกว่าอาจารย์ ไปบ่ได้แล้วทางตันนะครับอาจารย์ช่วยหน่อยครับทางตันแล้วก็เลย มาขอดูหน่อยโอ้ เราเรียนสน็อตขาดมาแล้วก็บ่เป็นหยังนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นช่างเนาะเป็นช่างแล้วก็เป็น อาจารย์หรือเป็นช่างที่เขาผู้ชำนาญงานในตรงจุดนี้เขาก็ต้องเอาน็อตตัวนี้ออกให้ได้วิธีการเอาออกวิธีการเฮ็ด ซ่อมแซมตัวเอาซิ่งที่รั่วเปลี่ยนโอลิงอัดซิลิโคนจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
วันนี้เราก็มาเจอ
กับปั๊มมิตซู 105 ตัวนี้จะเป็นรุ่นตัว P 105P นะครับคุณลูกค้าท่านยกมาบอกอาจารย์รบกวนมาหาอาจารย์อีกแล้วก็บอก ผมก็นั่งนึกอยู่เป็นอะไรอีกเนาะวันนี้ ท่านยกมานะครับท่านบอกว่าดูคลิปของอาจารย์แล้วก็เลยอยากจะซ่อมนะครับอยากจะซ่อมอยากจะแก้ไขดูเพราะว่าซิงคอรั่ว นะครับซิงคอรั่ว แล้วก็พี่เขาก็เลยอยากจะลองซ่อมดู พอหมุนเปิดฝาหน้าออกมาฝาหน้า นี่คือฝาหน้าของเขานะครับ ท่านก็ถอดน็อต ได้แล้ว2ตัวนะครับส่วนตัวที่3ขาด <laughs> นี่ครับขาดอยู่ตรงนี้ ว่าขาดนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับที่ทำยากมากๆนะครับในการแก้ทีนี้เราจะแก้วิธีไหนนะครับผมขาดลักษณะนี้เห็นไหมครับ ขาด แล้วทีนี้มันเป็นน็อตที่มันทะลุออกมาครับ ซึ่งเราก็ต้องหาวิธี น็อตมันทะลุอยู่ตรงนี้ ครับ ปลายน็อตอยู่ตรงนี้ แล้วทีนี้เราจะต้องถอดชุดเอาซิ่งเนี่ยเอาออกมาเคาะ เพื่อที่จะ เอาชุด ทองเหลืองที่เป็น น็อตจับเนี่ยกับชุดเอาซิ่งพลาสติกตัวนี้ให้แยกจากกันให้มันหลุดออกมา แต่เกิดเราจะหาวิธีแต้มน็อตแต้มอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเจอความร้อน เดี๋ยวจะละลายพลาสติกตรงนี้จะละลายถ้าหากเจอความร้อนนะครับเราต้องเคาะเราต้องถอดอย่างเดียวถอดแยกชิ้นออกมาให้ได้นะครับดังนั้นไปเดี๋ยวเราไปดูวิธี การแก้กันนะครับ เซตนี้รู้สึกว่าจะหนักหน่อยครับ ผมก็นั่งนึกอยู่นะว่าผมจะ ผ่านไหมเคสนี้ <laughs> ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะครับก็เต็มที่ครับผมก็จะได้เอาวิชาเหล่านี้บอกให้กับ FC ทุกท่าน นะครับไปศึกษา และลองแก้ไขกันดูนะครับ อันดับแรกเราก็หมุนสายตัว Air Charger ออกก่อนเลย ปึ๊บ ต่อไปเราจะต้องถอดชุด ซิมคอออกนะครับ เคาะสักหน่อยนะ เคาะให้น็อตสะดุ้งก่อน เหนียวเนืบเลยมีแต่จระบีอย่างนั้นเลยนะครับเนี่ย น็อตออกมานะครับน็อตจับใบ เคาะไล่ออกมาครับ ส่วนเนี่ยคนสักหน่อยนึง ได้ นี่เราต้องเคาะนะครับผมเคาะก่อน นะครับ เคาะที่ว่าจะออกไหมนะครับถ้าเกิดเราเคาะแล้วไม่ออก เราก็ต้องใช้น็อต เบอร์ 10กับด้านข้าง ออกแล้ว นี้ นะครับ แล้วก็ เราก็จะงัด ด้านข้าง นี้ นะครับ ออกมานี้ ต้องล็อกด้านหลังไปสักหน่อยนึง ตามครับ เดี๋ยว ล็อกได้เลยด้านหลังครับ ตาม แล้วก็งัดเลยนะครับ ตอนนี้ยังออกยากเลย ออกยากมาก ออกนะครับผม เนี่ยถ้าเกิดเรา เคาะแล้วไม่ออกนะครับผมถ้าหากเคาะไม่ออกนี้เราก็ต้องตามนี้เลยนะครับ ต้อง ใบออกมาให้ได้ ชุด นี้เราก็ต้องขยับ ตอนนี้เอาลงจากถังแล้วนะครับผม นี่เราก็ต้องมาถอด แยกชุด ออกก่อนนะครับ น็อต3ตัวเสร็จแล้วก็ แยกชิ้นออกมาเลยครับผม ออกมา ตัวมอเตอร์วางไว้ ตัวนี้คือที่มีปัญหา เห็นไหมครับ น็อตอยู่ตรงนี้ รูมันอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องหาวิธีเอาตรงนี้ออกให้ได้ครับผมเดี๋ยวดูก่อนว่าจะวิธีไหนนะครับตอนนี้ก็แยกออกจากตัวมอเตอร์มาแล้วนะครับผม ก็จะเจอในลักษณะแบบนี้ นะครับแบบนี้ แล้วเราเนี่ยจะต้องถอดตัวนี้จะเป็นชุดเอาซิ่งนะครับผมแล้วเราจะต้องถอดชุดเนี้ย ชุดทองเหลืองชุดเนี้ยออกนะครับผมซึ่งน็อตมันอยู่ติดในกับเกลียวตัวนี้ ดังนั้นเราก็ต้องเคาะวิธีการเคาะก็ต้องเคาะ เคาะก็ต้องเคาะตรงหูน็อตจะมีหูน็อตเห็นไหมครับ หูน็อต หูน็อตหูน็อตเนี่ยให้เคาะตรงหูน็อตเนี่ยนะครับผมค่อยๆเคาะนะครับ ค่อยๆเคาะแล้วอย่าให้หล่นเป็นเด็ดขาดหล่นลงพื้นแบบแรงๆแบบกระแทกอย่างนั้นไม่ได้นะครับผม ค่อยเคาะ เคาะตรงหูนะครับ ออกมาแล้ว นะครับ ดูออกมาแล้วเจอลักษณะแบบนี้นะครับแยกชิ้นออกมาแล้ว เจอลักษณะนี้เห็นไหม น็อตยัง ชี้โดอยู่นะ ซึ่งน็อตมันขาดตรงนี้ว่าเป็นสนิมมันจะบังคับรูพวกนี้นะครับจะหมุนไม่ได้ขาดหมุนแล้วขาดดังนั้นน็อตตัวนี้คือ ปัญหาเลยนะครับที่อาจารย์จะต้องแก้กันในวันนี้อาจารย์ยังถอดเสร็จอาจารย์ต้องอัดชุดนี้เข้าไปใหม่นะครับอัดชุดเอาซิงเข้าไปใหม่ แล้ววิธีการเอาน็อตออกต่อได้เลยครับ ปกติ โอลิงจะต้องอยู่ตรงนี้มีแต่ผมแกะออกมาแล้วมันกรอบหมดอายุการใช้งานเห็นไหมหักป๊อแป๊ะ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 ใช้ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับผม นี่นะ แล้วตัวใหม่ก็ เอามาที่เรียบร้อย แล้วตรงเนี้ยมันมี ตรงนี้ไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่แล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดสักหน่อยนึงนะครับ เป็นที่กาก ขัดหน่อย แต่งหน่อยนะครับผม แต่งเวลาเรา ใส่เข้าไปในตัวเอาซิ่งของพลาสติก มันจะได้เข้าไปลื่นๆง่ายๆนะครับ จะได้ไม่ติด ขัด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  ขัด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  เนี่ยนะครับ ขัดสนิมออกให้หมด เสร็จเรียบร้อย ตรงนี้ เราก็ขัดด้วยสักหน่อยนึงนะครับ ตรงนี้ ขัดด้วยสักหน่อยนึง ขัดให้เขาลื่นๆนะครับผม อย่าไปขัดเยอะนะขัดเยอะไม่ได้ เดี๋ยวเสียรูปหมด จะกลายเป็นหลวมไปนะครับผม ขัดพอประมาณ เช็ด เสร็จ แล้วทีนี้ ตรงนี้เราก็จะต้องมีโอลิง ตรงนี้นะครับโอลิงตัวใหม่แล้ว เข้าเลยปึ๊ด เข้าโอลิงปึ๊บ เสร็จเรียบร้อย นะครับ แล้วตรงนี้ใช้เป็นสีดำครับผมหรือจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ครับผม โอลิงใส่เป็นที่เรียบร้อย แล้วทีนี้เราต้องประกอบ นะครับมองถ้าหากเราไม่ได้ mark ไม่ได้อะไรเราก็มองตรงนี้ เห็นไหมครับผมจะเป็นด้านบน รูด้านบนเนี่ยจะเป็นรูอันนี้ก็จะต้องเป็นรูเหมือนกันใส่ให้ตรงและพยายามดูน็อตครับผมรูน็อตหูให้ตรงกันนะครับเราก็วางลง ครับ ให้หูให้ตรงกัน ตรงไหม ตรงละ เกิดไม่ตรงเราก็เคาะนิดนึงนะครับผม เคาะได้ นะครับ ให้ตรงรูนะครับ ส่วนตรงนี้ให้ตรงตามสเต็ปของนี้แหละครับผมด้านข้าง หูน็อต ให้ตรงหูน็อตให้ตรง เสร็จปุ๊บ นะครับ โอ ใส่ฝาหน้า ใส่เพื่ออะไรครับอาจารย์ วันนี้เราใส่เพื่อที่จะดึงนะครับ เราจะต้องการดึงน็อต เราก็จะร้อยน็อตฝาหน้าเข้าไป3ตัวเห็นไหม มีน็อตฝาหน้า ครับ เพื่อที่จะทำการดึง เข้าไป นะครับ
เราสามคนเนี่ยนะ
จะได้แน่น
นั้นจะมาว่า
ปึ๊บ แน่นปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะต้องเก็บงานตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับน็อต ฝาหน้าเราต้องเอาฝาหน้ามาแล้วมายึด ครับ ตรงนี้เราก็เก็บงาน ที่ เนื้อมันล้นออกมาเราก็เก็บออก ส่วนเกินตรงนี้ เก็บออก ครับ ผ้าเช็ดดีๆครับ อันนี้ก็เท่ากับอัดเอาซิ่งใหม่เลยนะครับผมทำเอาซิ่งทำชุดตรงนี้เพราะว่ารั่วนะครับผม พอดีน็อตขาดด้วยก็เลย เอาทีเดียวเลยครับยาวทีเดียวเลย บางท่านก็จะได้เก่งและเป็นตรงจุดนี้ด้วยนะครับผม อัดตรงนี้กาวตรงนี้แห้งแล้วนะครับผมพอแห้งเสร็จปุ๊บ แล้วก็เข้าเลยนะครับ ประกอบเลย ครับเนี่ย ตำแหน่งก็อยู่ลักษณะนี้ นะครับ น็อต ขึ้น อันนี้ผมใส่น็อต จับตัวชุดเอาซิ่งอยู่นะครับ3ตัวน็อตเบอร์10นะครับ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่จะต้องเทสน้ำว่าน้ำจะมีรั่วตรงตามตะเข็บตรงจุดนี้ไหมนะครับ แล้วก็ดูที่ว่า น็อตตัวที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยมันจะใช้ได้ไหมมันจะโอเคไหมนะครับ ตอนนี้ เข้าน็อต ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อน แน่นหมดทุกตัวแล้วนะครับ เอาซิ่ง รั่วตรงเอาซิ่งรั่วตรงขอบนี้นะครับไม่ใช่รั่วติงคอนะครับอันนี้คือรั่วตรงขอบนี้ ในการรื้อออกมาซ่อมเราก็ต้องถอดฝาหน้าถอดใบพัดออกอะไรเสร็จเรียบร้อยเคาะดังที่ผมพาเคาะอย่างที่ผมพาทำนะครับ ลองดูนะครับผมรั่วตรงเอาซิ่งตามขอบนี้แก้แบบนี้ซ่อมแบบนี้ ลักษณะหรือลักษณะถอดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเทสน้ำกันว่า จะมีน้ำหยดน้ำซึมออกมาจากตรงจุดนี้ไหมนะครับที่เรามาดูแลและมาซ่อมกันก็คือหนึ่งคุณลูกค้าท่านยกมาน็อตตัวนี้ขาด
จุดหลักในวันนี้
แล้วก็น็อตฝั่งในอยู่ตรงเอาซิ่งตรงนี้นะครับส่วนตรงนี้เอาออกเสร็จแล้ว แล้วคุณลูกค้าท่านบอกว่ามันมีน้ำรั่วน้ำซึมออกมาตามตะเข็บ ตรงนี้ตรงเอาซิ่งนี้นะครับผม ตรงที่ผมชี้เนี่ย ตรงนี้นะครับ พอน้ำรั่วน้ำซึมตรงนี้เขาเรียกว่าหมดอายุการใช้งานตรงเอาซิ่งเราก็ต้องมีการถอดเคาะออกมาแก้ไขดังที่ผมทำให้เห็นนะครับผม ก็หลายๆท่านทำตามได้เลยนะครับเรียกว่าซ่อมชุดเอาซิ่งตรงนี้เวลารั่วเนี่ยมันจะคล้ายกับซิงคอรั่วนะครับน้ำก็จะออกในที่เดียวกันนะครับในจุดเดียวกันในบริเวณเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยให้ลองวิเคราะห์ดูในการรั่วการซึมของเราในแต่ละครั้งครับ ตอนนี้ผมเทสน้ำอยู่ จะปิดน้ำ เอาน้ำออก ดูดิปั๊มจะตัดไหม ถ้าหากปั๊มตัดมีแรงอัดปุ๊บเนี่ย ถ้าหากไม่อยู่หรือเราซ่อมไม่ดีแก้ไขไม่ดี น้ำก็จะรั่วจะซึมตอนนี้ปั๊มตัดแล้วนะครับปั๊มหยุดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับรั่วซึมแถวนี้ไม่มีแล้วนะครับ ซิงคอก็มีว่าซิงคอผมก็เปลี่ยนด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่มีรั่วแล้วแต่รอยเดิมของเขาเนี่ยครับคราบน้ำหยดลงแดงๆเนี่ยนะครับผมออกมาจากตรงตัวเอาซิงนี้นะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับซ่อมจุดเอาซิ่งนะครับผมมีน็อตขาดแล้วก็แกะอัด ตัวชุดเอาซิ่งใหม่นะครับ มือผ่านไปที่เรียบร้อย ปั๊มทำงานก็ ลองศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูซ่อมปั๊มของตัวเองในเบื้องต้นบางท่านสู่มืออาชีพกันได้เลยนะครับ ก็ ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับผม อันนี้เป็นปั๊มมิตซูนะครับ